นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ นะครับวันนี้นะครับ วิธีนะครับที่พอเพียงนะครับเนี่ย เข้ามา ดูในส่วนของ จำปาดะนะครับจำปาดะเนี่ยจำปาดะนี่เป็น ผลไม้นะครับเป็นผลไม้พื้นถิ่นนะครับ ของทาง ภาคใต้นะครับของทางภาคใต้นะครับเนี่ย เอ่อเขาจะชอบอยู่พื้นที่นะครับ เทชื้นนะครับชุ่มชื้นตะกี้นะครับเป็นป่าฝนเนี่ยดิ่งได้ฝนเลยนะครับแถวสวนตะตูนฐานุนะครับก็มีเยอะนะครับ แต่ที่นี่นะครับในส่วนของจำปาดะนะครับที่เอามาปลูกในแต่ละสายพันธุ์เนี่ย มีเยอะแยะนะครับ นี่เป็นจำปาดะนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเนี่ยลูกเขาสวยทีเดียวเลยนะครับเนี่ย นะครับลูกเขาจะมี ขนาดที่ สวยงามนะครับ แล้วจำปาดะพันธุ์นี้นะครับก็สามารถเนี่ย ก็สามารถขยายนะครับขยายลูกออกมานะครับได้ทรงสวยทีเดียวเลยนะครับเนี่ยเขาจะรูปทรงก็จะได้ทรงสวย นะครับลูกประมาณสี่โล ถึงห้าโลนะครับเขาทำได้นะครับถ้าเกิดว่าเราตัดแต่งกิ่งทีนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่า นะครับลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับเนี่ย เเราไม่มีการเข้ามาแต่งกิ่ง แต่งลูก นะครับ เนี่ยมันจะจะประสบปัญหานะครับ มันจะมีพวก แมลงนะครับ วันทอง แมง นอนต่างๆเนี่ยเขาจะมาเจาะนะครับเจาะผิวลูกนะครับซึ่งเวลาเราโหไปแล้วนี่เขาจะหนาวในนะครับ พอเขาหนาวในเนี่ย เจ้าของนะครับจะไม่ได้ ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นพอลูกขนาดเขาเริ่มเป็นนะครับเรามาแตงเนี่ย อย่าท่านในมีพวกแมลงมา หรูเสก้อนนะครับนี่เรามาแตงโฮกให้เขาเสก้อนนะครับแล้วก็ตัดทิ้งนะครับตัดระยะ ให้พอสวยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าตอนใหญ่พอสมควรแล้วนะครับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับเนี่ยน้ำหนักก็รับได้เยอะที่นี่ เราต้องมาแต่งโฮนะครับนั่นไอ้ลูกเท่าๆลั้นที่ลูกแข็งนะครับเนี่ย ก็มีรอยเจาะมาแล้วลูกพวกนี้ตัดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับระยะห่างต่างๆตัดทิ้งเลยเพราะถ้าห่อไปก็ไม่ได้พ้นนะครับเนี่ยเอาลูกสวยๆนะครับแต่ที่นี่นะครับอุปกรณ์ที่ห่อเนี่ย ผมไปซื้อถุงดำมานะครับเนี่ย ซื้อถุงดำแต่ว่าขนาดเนี่ย เขาไม่ได้นะครับต้องไปหาซื้อมาใหม่อีกทีนึงแต่ว่าเวลาเข้ามาห่อแล้วเนี่ย นะครับต้องห่อเขาก่อนนะครับก่อนมาเปลี่ยนไหมเพราะว่า ต้องช่วยเขาก่อน นะครับ อย่าทันให้ มีรอยเจาะนะครับฝังไข่ของแมลงเนี่ยแต่ก่อนมาเปลี่ยนไหมนะครับ เนี่ย ปกตินะครับถ้าคนโบราณเขาจะใช้ ทางมะพร้าวนะครับสานเป็นโขล นะครับสานเป็นโขลเลย นะครับสานเป็นฉโลมโขลแล้วก็มาสวมนะครับไอ ประเภทนั้นนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยมี แมลงมารบกวนนะครับไม่รู้มันมันจะมีสารอะไรจาก ทางมะพร้าวมั้งแต่ว่าได้ผลนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แผลที่ว่ามีรอยเจาะเนี่ย รอยเจาะของพวก นอนพวกแมลงต่างๆนี่ครับเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเราไปห่อขลุ ของทางมะพร้าวเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับเนี่ย มันแผลปะเนี่ยนะครับเนี่ยเราเห็นแผลใช่ไหมครับเนี่ย นี่มีการเข้ามา เจาะวางไข่แล้วเนี่ยนะครับ ลูกปะเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะห่อให้แล่นะครับพอแล้วพอตัดให้พอเริ่มได้ ขนาดนะครับก็จะมีขี้ออกมานะครับเนี่ย พักขึ้นไปเลย นะครับเนี่ย ก็จะมีขี้ออกมาในในในรูของลูกนะครับเนี่ย รอยซับต่อต่างๆก็จะนะครับล้นแล้ว นะครับเนี่ยขึ้นมาเนี่ย พันธุ์ตัดทิ้งหมดนะครับไม่ได้พ้นนะครับ กัดเฉพาะเลือดที่ว่าลูกสวยไหวนะครับได้กี่ลูกอะเอาแต่นั้นก่อนนะครับคอยว่ากัน นะครับ นี่ก็เป็นจำปาดะที่มาปลูกทิ้งไว้ใน สวนยางนะครับสวนยางนะครับหรือว่า ในสวนยางนี่สามารถ เราปลูกแซมนะครับจำปาดะทุเรียนนะครับ ได้เลยนะครับเป็นพืชรวมทุเรียนจะเป็นทุเรียนบานเนี่ย ปลูกรวมได้เลยนะครับแต่จำปาดะเนี่ยจะปลูกไว้ ซ้ำเซตอนนะครับถาหลังนี่จะเป็น ในส่วนของลำธารนะครับเนี่ยลำธารยุทธาหลังนะครับ แต่จำปาดะ เขาอยู่ประมาณแนวนี้นะครับนาแต่ลิง ควรแล้วนะครับเนี่ย เมื่อตอนนี้นะครับกับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับนี่แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม นะครับ มันมาเจาะแล้วนอนนะครับเนี่ย เราก็จะขัดหวายนะครับ ทำหันพวกนี้นะครับตั้งตั้งใจนะครับตั้งใจแล่สักทีนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ขัด นะครับไม่ได้แต่งตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะไม่ได้พ้นนะครับมันจะได้ไม่ได้พ้นเลยนะครับเพราะถูกเจาะถูกไร นะครับถ้าเป็นจำปาดะป้ามีเยอะๆไม่เพลือนะครับการทำลายของสัตว์บางที่ มันอาจจะวงจรมันอาจจะทำ ไม่ได้หมดนะครับยังเหลือได้กินแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจำปาดะที่มาปลูกตามสวนมันเนี่ย ต้องดูแลนะครับ มันจะได้ผล ถ้าเกิดว่าเราฮ้อเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะ นะครับขออนุญาตนะครับขึ้นไปตัดแตง นะครับ จำปาดะนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ เพื่อจะให้ได้ประโยชน์นะครับ เต็มที่นะครับกับผลผลิต ที่เกิดมาปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย เป็นผลไม้ตามฤดูกาลของภาคใต้เราทีเดียวนะครับ จำปาดะนะครับ นะครับก็ขอสวัสดีนะครับใน วิธีนะครับที่พอเพียงนะครับ ถือว่าเป็นช่วงหนองไม้นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเปิดตัวด้วยนะครับ จำปาดะสวัสดีครับ